ต้องปังค่ะ
จึ้งมากค่ะแม่
ทำถึงมาก
ปังมากแม่
ต้องมาเรียน สวัสดีค่ะ ชื่อคิมนะคะ อายุ 19กำลังจะ 20
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะลวิภาค่ะ
ชื่อเบลนะคะ
ชื่อครีมพักชาภานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กนะคะ ชื่อกุ๊กกูนะคะ ก็ตอนนี้มีอาชีพเป็นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์ค่ะ
ก็คือตอนนี้เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะคะ คณะศิลปศาสตร์ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเป็นแบบว่าฝึกเป็นนายหน้าอสังแล้วก็มาเรียนคอร์สของพี่สิค่ะ
ว่างงานอยู่ค่ะ เป็นเด็กจบใหม่ค่ะ จบจากม.กรุงเทพค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
พระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ คณะวิทยาศาสตร์
แล้วก็วันนี้แบบได้ความรู้ไปเยอะมากๆ แบบเรื่องเกี่ยวกับเอกสารว่าแบบเราควรเลือกทรัพย์ยังไง เลือกแบบไหนที่จะตอบโจทย์ลูกค้า ได้รู้ว่าแบบทำเลแบบไหนเหมาะกับการลงทุนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ให้ความรู้มาเต็มเลยค่ะ
พี่สิสอนเข้าใจมากค่ะ
ก็ได้รับความรู้ใหม่ๆไปเยอะมากเลยค่ะ แบบที่อื่นอาจจะไม่มีแต่ว่าที่นี่มีแน่นอนค่ะ
ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ก็เพจ Founder Property ค่ะ
ฝากเพจสุชา Property ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากเพจชื่อครีมพัก Property ค่ะ
ใช่ก็ฝากเพจ My Dream Place ด้วยนะคะ ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ก็ฝากเพจลวิภา Property ด้วยนะคะ ฝากติดตามได้ที่ Facebook นี้ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากที่จะลงทุนหรือว่าอยากจะเป็นนายหน้ารุ่นใหม่สนใจในอสังหานะคะ ก็มาติดต่อที่พี่สิได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นน้องๆรุ่นถัดไปนะคะ รอติดตามกันได้เลยนะ บ๊ายบาย